สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์ พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาว อิทธิพลของตัวเลข และก็เรื่องของศาสตร์แห่งลายเซ็น หรือ Signature นั่นเอง ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้ว ในครั้งนี้ผมจะมาพบกับท่านในช่วงวาระพิเศษ พิเศษจริงๆครับ เพราะว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดาวอังคารหรือมาร์สนะครับกำลังจะโยกย้ายราศี และเป็นการโยกย้ายราศีในช่วงสงกรานต์พอดี ช่วง สิบสาม สิบสี่ สงกรานต์เป๊ะเลย ในขณะที่ดาวดวงอื่นๆนั้น เช่นดาวศุกร์อยู่ในราศี มีน ดาวพฤหัสอยู่ในราศีกัน ดาวเสาร์อยู่ในราศีธนู และดาวราหูอยู่ในราศีสิงห์ ทั้งหมดตรงนี้นะครับ มันการโคจรโยกย้ายของดาวอังคารตรงนี้เนี่ย มันจะบอกถึง การเปลี่ยนแปลงบางอย่างทั้งดีและไม่ดีกับทุกๆราศี ดาวอังคารตรงนี้ จะย้ายราศีขยับจากราศีเมษไปอยู่ราศีพฤษภนะครับ และในครั้งนี้ผมจะมาพยากรณ์ชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศี กุม ชาวลัคนาราศีกุมในช่วงนี้นะครับผมจะบอกว่าอิทธิพลแห่งดาวอังคารดาวอังคารที่มีการจะขยับย้ายตรงนี้เนี่ย จะทำให้คุณมีความขยันขันแข็งขึ้นมาเป็นพิเศษ มีความรู้สึกอยากจะขยันขึ้นมาเป็นพิเศษ อยากจะลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ จากที่ช่วงก่อนนี้เคยอืดๆนอนถึดทือ มีความรู้สึก อะไรก็ลาช้าไปหมดสโลว์ไปหมดช้าไปหมด แต่ช่วงนี้แหละครับจะเป็นช่วงที่ คุณมีความรู้สึกอยากจะลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ ขยันขึ้นมาซะเฉยๆ และก็เป็นช่วงจังหวะที่ดี ผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่าชาวลัคนาราศีกุมไอ้ช่วงที่ดาวอังคารมันขยับตรงนี้เนี่ย มันจะทำให้คุณเกิดไอเดีย ทำให้คุณเกิดแนวความคิดใหม่ๆ ทำให้คุณมีความรู้สึกอยากจะลงทุน มีความรู้สึกอยากจะทำอะไรขึ้นมาให้มันเป็นชิ้นเป็นอันกว่าช่วงที่ผ่านมา แล้วมันก็น่าแปลกมากๆนะครับสำหรับ ชาวลัคนาราศีกุม ด้วยเซนส์ของคุณเองเนี่ยมันจะบอกอะไรบางอย่างกับคุณ บอกให้คุณได้ทำอะไรบางอย่างไปตามนั้นตามนั้น แล้วมันก็ทำสำเร็จ ทำได้แบบถูกต้องทำได้อย่างดี อันนี้เป็นเรื่องอัศจรรย์สำหรับชาวลัคนาราศีกุมในช่วงที่ดาวอังคารมันมีการขยับตรงนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินผมก็จะต้องบอกว่าการเงินของชาวลัคนาราศีกุมก็ยังไปได้ตลอด มันจะมีบ้างที่ตัวคุณเองมีความรู้สึก อยากได้ปรารถนาต้องการอยากมีอยากได้อะไรขึ้นมาเป็นพิเศษเกิดกิเลสขึ้นมา แล้วก็จะต้องรีบหาเงินเพื่อไปซื้อมันให้ได้ แล้วคุณก็ ทำได้ด้วยครับนะครับ ในช่วงที่ดาวอังคารมันขยับตรงเนี้ย เช่นคุณมองของไว้อย่างหนึ่งอาจจะเป็นข้าวของเครื่องประดับรถยนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่ตอนแรกที่ตัวคุณเองก็ยังไม่มีเงินพอ แต่ว่าพอมันเกิดกิเลสขึ้นมาคุณก็อยากจะได้อยากจะได้สุดท้ายแล้วคุณก็ดันทำสำเร็จไอ้ช่วงที่ดาวอังคารมันขยับย้ายตรงนี้นะครับ ส่วนในเรื่องความรักสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในช่วงที่ดาวอังคารจะขยับย้ายช่วงเมษาตรงนี้นะครับ ช่วง สิบสามถึงสิบสี่ เมษายนนะครับ ความรักแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่ง คนที่เอ่อ มีปัญหาหรือว่ากับแฟนจุกจิกกันก่อนหน้านี้แล้วทะเลาะกันไม่เข้าใจกันห่างกัน มีโอกาสที่จะติดต่อกลับมานะครับ ส่วนที่สองนั่นหมายความว่าท่านที่ยังโสดมีโอกาสที่จะไปพบกับรักต่างวัย เช่น ถ้าคุณทำงานอยู่ในสถานที่หนึ่งคุณมีโอกาสจะได้ไปเจอกับรุ่นลูกน้องหรือว่ารุ่นน้องที่อายุน้อยกว่าคุณหลายปี หรือคุณมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่า ไปแอล เด็กกว่าหลายปีหรือเด็กกว่ามาแอลคุณก็ได้ นะครับทำให้คุณมีความรู้สึกกระปรี้กระเป๋าขึ้นมาซะอย่างนั้นแหละนะครับส่วนคุณสุภาพสตรีที่เป็นชาวลัคนาราศี กุม นะครับก็จะบอกเช่นกันว่าช่วงนี้คุณก็จะมีอาจจะมีคนที่มีอายุอานามน้อยกว่ามาถูกอกถูกใจคุณมันเป็นเรื่องที่แปลกดีเหมือนกัน อย่างไรก็ดีภาพรวมๆของชาวลัคนาราศีกุมนะครับใครที่ความรักไม่ค่อยลงตัวนะหรือว่ามีปากมีเสียงกันบ่อยไม่เข้าใจกันบ่อย พูดจาอะไรก็ไม่ค่อยจะเข้าหูกัน ช่วงที่ดาวอังคารมันขยับตรงนี้แหละครับมันก็จะเป็นช่วงที่คุณจะ เอ่อ สร้างความสัมพันธ์ต่างๆให้มันดียิ่งขึ้นแล้วก็คุณจะมีความรู้สึกเหมือนกับปลดล็อกทางอารมณ์บางอย่าง ก่อนหน้านี้อารมณ์มันค้างอารมณ์มันรู้สึกมัน ขุ่นๆมนๆ คุณจะได้ปลดล็อกทางอารมณ์บางอย่างและตัวคุณเองก็จะรู้สึกดีกับมันที่คุณได้ปลดล็อกอารมณ์ตรงนี้ด้วยนะครับ กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อนเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ